ก็ทำบุญให้พ่อให้แม่ผมเหมือนกันเพราะว่าพ่อแม่ผมไม่อยู่แล้วแต่ตัวก็นะอาจารย์นะแต่เช้าก็มาทำบุญแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามาแล้วนะ ร่วมทำบุญให้พ่อให้แม่กันการทำบุญนะอุทิศส่วนกุศลให้พ่อให้แม่บอกเลยบอกชื่อเลยว่าเราให้ใครนะเราบอกชื่อได้เลยนะบอกชื่อได้เลยครับ เราต้องการอุทิศส่วนกุศล อุทิศส่วนกุศลให้แม่ของเรานะวันนี้เป็นวันพิเศษของแม่นะ เพราะว่าถ้า ดวงวิญญาณแม่เราอยู่ที่ไหนนะครับก็คงรอนะครับว่าลูกเราจะทำ
อ่ะเข้า
ส่วนบุญส่วนกุศลให้หรือเปล่านะแต่เช้าเราก็ต้องรีบมาแต่เช้าเลยนะครับ
เอาที่เดิมที่เดิม เดี๋ยวคนเตะ
เพราะฉะนั้นแล้วครับมาหลายๆท่านแต่เช้าผมมาแต่เช้า หลายๆท่านนะครับมาร่วมทำบุญกันนะ เพราะถ้าใครมาแล้วยังไม่ร่วมทำบุญให้แม่ก็เรียนเชิญเลยก่อนกลับนะครับทำอาหารได้ก่อนเลยนะบอกอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี้ยให้แม่นะเอ่ยชื่อเลยว่าแม่เขาชื่ออะไรนะ เราทำบุญให้แม่นะแล้ววันนี้เรามาทำบุญให้แม่กันผมต้องการให้คนครบนะเดี๋ยวบ่ายนี้เราจะได้ ร่วมกันนะถวายพระป่านะ
เอาตรงพัดลมอ่ะ
เดี๋ยวพระพุทธเจ้าจะได้อนุโมทนาเพราะฉะนั้นมาแล้วร่วมเลยนะ
เขาจะเอาตรงพัดลมอ่ะนี่ เขาจะเอาตรงพัดลม
ร่วมทำบุญกันนะ
เอาตรงพัดลม
ยังไม่ทำลุกขึ้นมาเลยนะลุกขึ้นมาทำบุญกันก่อนนะ ลุกเข้ามาร่วมทำบุญ ทอดผ้าป่าวันแม่กันวันนี้นะครับ100 บาทนะเราก็ถูกมงคลตรงนี้เลย เขาจะเอาที่ส่วนกุศลให้แม่ครับการทำบุญวันแม่เขาจะทำบุญให้แม่เหมือนกัน นั่นแหละทำบุญให้แม่เลยนะ มาแล้วทำบุญให้แม่หน่อยนะ แม่เราจะได้คนอื่นเขาได้บุญได้กุศลกันทำไมเราไม่ได้ทำไมลูกไม่ทำให้นะ เอาไปเสียบตรงนู้นเลยนะ นะ แม่เราจะได้รู้ว่า ลูกเราอุตส่าห์ทำบุญให้นะวันนี้นะวันแม่ แม่คนอื่นเขาได้ส่วนบุญส่วนกุศลกันทำไมแม่เราถึงไม่ได้นะ แม่ อันนี้เขามาแล้วนะถึงเขาอาจจะไม่ค่อยสมประกอบดีแต่เขาทำบุญให้แม่ของเขาเช่นกันนะครับ นั่นแหละครับร่วมทำบุญกันนะร่วมทำบุญให้แม่กัน เรามาทำบุญให้แม่กันวันนี้นะ เราเอาเงินไปใช้บางอย่างสุรุ่ยสุร่ายนะเราก็ใช้กันนะ ลองไปครับลอง คนละเล็กละน้อยทำบุญนะครับให้แม่อุทิศส่วนกุศลให้แม่บอกเลยนะครับว่าบุญกุศลในวันนี้ที่เราทำบุญปิดพระป่าวันนี้นะขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมดที่เราทำวันนี้นะให้แม่ของเราชื่ออะไรเอ่ยชื่อเลยนะ แบ่งส่วนหนึ่งให้คุณพ่อด้วยนะ เดี๋ยวจะว่าทำไมมันพูดแล้วมันทำหรือเปล่าผมทำมาเมื่อเช้านี้แล้วนะครับทำมาเมื่อเช้านี้แล้ว ไม่งั้นก็ไม่กล้าบอกใครนะผมถือว่าวันแม่เป็นวันสำคัญวันพ่อเป็นวันสำคัญของผมนะ เพราะว่ามีทุกวันนี้ก็มีพ่อแม่นะเพราะฉะนั้นแล้ว เรามาแล้วนะ เรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะวันนี้ผมอาจจะเน้นนะเรื่องพระป่าวันแม่เป็นพิเศษนะไม่ได้เน้นอย่างอื่นนะเพราะถือว่าผมให้ความสำคัญกับวันแม่มากนะผมถือว่าผมให้ความสำคัญกับวันแม่เพราะฉะนั้น ทุกท่านนะครับมาแล้วนะมาแล้ว